Dear Linvia. Wakker, wakker. You wake up now. I wake up. แอวเอือ Hoi, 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 hoi. Wake up, wake up. Hello, Holland. Hello, America. Hello, Canada. England. Bijna, bijna. สวัสดีไทยแมนสั้นด้วยนะคะ สำบายดีพี่น้องทางฝั่งลาว เวียดนาม นองงี้กันตักบาน 你好 你好 ชีเน่ อาริกาโตเน่ from Japan. อันยอง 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 มิวสิก เว็บมันใหม่ โอ้ อัมสเตอร์ดัม โอเค อัมสเตอร์ดัม Hier is Arnhem ได้ Mooi weer. Het is mooi weer. Ben ik mooi. เอ้า หลอนจั่งใด ไม่ได้หลอน คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก พอมองกระจก โอ้ เป็นคนสวย สวยน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดได้มองก็วาสนาเราถูกใจไง ชีวิตไม่มีผู้ชาย มันยากตรงไหน แค่สวยไปวันๆ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ขนาดแม่ใช้แดกพริก แดก 11 เม็ด พอเราแดกเกิน หนุ่มไหนได้เชิญ เอาได้เลย